สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีไฟไหม้ที่โรงเรียน Watpadad นะคะ ทุกคน ตอนนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มาดับเพลิงให้ค่ะทุกคน เดี๋ยวตามไปดูสถานการณ์กันเลยค่ะ
ที่เรียน Watpadad ค่ะ ตอนนี้ไฟไหม้ค่ะ เจ้าหน้าที่ช่วยดับเพลิงด้วยนะคะ ช่วยเลยค่ะด่วนเลยค่ะ โรงเรียน Watpadad ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับแจ้งนะครับ แต่ละชั้นนะครับให้ผู้ชายหนึ่งแถวผู้หญิงหนึ่งแถวนะครับ ชายหนึ่งแถวหญิงหนึ่งแถวนะครับ คุณครู โอ้มาถึงแล้วนั่งลงเลย
เป็นผู้ชายค่ะ ก็หายไปหาไม่เจอค่ะ อ่าชั้นป .หก ในอยู่ในห้องค่ะ แล้วก็ชั้นป .สี่ อยู่ในห้องเหมือนกันค่ะค่ะ
ตอนนี้ทีมเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ได้รับแจ้งนะ ก็ได้รับแจ้งจากผอนะครับว่ายังคงหานักเรียนที่ติดอยู่ข้างบนนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะทำการ ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับ ก็นะครับ
ในขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ต้องนะครับดูแลนักเรียนดูแลความปลอดภัยให้ดีที่สุด ก็สามารถดูแลกันด้วยนะครับ ดูว่าขาดใครนะครับแล้วก็แจ้งนะครับ
หาไม่เจอ
นะครับตอนนี้ยังเหลือผู้ประสบภัยอีกหนึ่งรายนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำการค้นหานะครับ
ขายผมเป็นผู้ชายหนึ่งราย
รายนะครับ เพื่อนๆดีใจกันใหญ่นะครับ เพื่อนนะครับ เพื่อนยัง แล้วก็เรียบร้อยนะครับทำการตอนนี้กำลังทำการช่วยเหลืออยู่นะครับ
ตอนนี้นะคะเหตุการณ์ก็ได้แบบ แบบดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆดับเพลิง
เด็กๆพี่ดิวภูมิใจพี่ดิวมาแล้วค่ะ
ที่มาช่วยดับเพลิงให้โรงเรียน Watpadad ปลอดภัยมากเลย
เด็กๆบ้านชื่นใจ